อยู่เรื่อยๆลูกนี้ก็ยังโพสต์อยู่อุ้ยฝนตกแล้ว
ตายแล้ว
ฝนตกแล้วค่ะ ฟ้าฝนเป็นใจเก่งทั้งทีม พี่แอนบอกเก่งทั้งทีม
ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ พี่เป็นบ้านเป็นโนขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ รอวันนี้มานาน พี่อ่องแต่เราต้องรอเงินต่อนะ
บ้านที่ไหน
ดีใจกับลูกหมีด้วยนะคะ พี่แอนขอบคุณค่ะ
น้ำนะ
ขอบคุณมาก ๆ เลย
มาเลยจ้า
กำลังใจให้ครับ ดูอยู่ค่ะ พี่แอนขอบคุณค่ะ
ตก
ลูกหนี้จะมีเหลี่ยมไหนอีก มีแน่นอนค่ะ
นั่งทำอะไรไปก่อน
มาฟังพี่กุ้ง
จะชนะคดีก็จริงๆแล้วเนี่ยลูกหนี้ต้องชำระเงินนะเมื่อเขารู้ว่าคำพิพากษาแล้วอะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ข่าวว่าจะชำระเงินนะ
พี่ตุ๋ยพูดคำว่าน้ำของลูกหมี
แต่ว่าทราบข่าวอย่างเดียวว่าเขาโพสต์ว่าเขาจะจ่ายเงินให้ทนายความก่อนสามพัน
ของเขาเขา
บาทอะไรเงี้ยแต่ล้านเจ็ดยังไม่พูดถึงนะ
ของลูกหมีพี่ตุ๋ยใช้คำว่าของ พี่ตุ๋ยพี่ตุ๋ย
อ่าจริงๆแล้วเขาต้องชำระหนี้ก่อนที่จะ
อ๋อ กุ๊กโซดา
ก็คือแบบจ่ายรวมไปเลยมีทั้งค่าทนายความทั้งค่าธรรมเนียมศาลที่เราวางศาลไป
โซดาได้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 ฝากไปใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ค่าตามคำพิพากษาเงินตามคำพิพากษาก็ต้องชำระนะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้มี
ไม่ไม่เขาเขาเอา
ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องการชำระหนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
เราก็คงทำทำตามขั้นตอนต่อไป
อ๋อ อ๋อมีนึกว่าพี่ยังไม่ได้น้ำ
แต่เขายังไม่ได้ให้เรา
ยัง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 
เดี๋ยวให้เช็ค
มีการนัดกันไหม
โอ้โหเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเขาว่าถ้าเจตนาใช้หนี้นะไม่จำเป็นต้องนัดเราหรอก
ครับ
คุณมีช่องทางเยอะแยะอ่าคุณจะเอาเงินไปวางศาลก็ได้ติดต่อชำระเจ้าหนี้โดยตรงก็ได้แบบไหนก็ได้หมดนะคะแต่ว่าตอนนี้เงียบอยู่มีแต่การตอบโต้กลับมาอย่างเดียว
ครับ อืม
อ่าน่าจะไปต่อดูแล้วถ้าเราไปดูทรงน่าจะไปต่อ
ครับเห็นว่าคดีอื่นยังมีอีกนะฮะที่มีการฟ้องร้อง
ว้ายเฮีย
มีอีกสี่เรื่องของลูกหมีเนี่ยฟ้องไปสี่อ้าวลูกหมีฟ้องไปห้าพี่ฟ้องไปหนึ่งทั้งหมดหกคดีเขาลูกหมีเนี่ยฟ้องสัญญาผิดสัญญาเงินกู้หนึ่งเรื่องตัดสินไปแล้ว
ครับ ครับ
คดีที่สองที่จะตัดสินวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนเนี่ยเก้าโมงเช้าเนี่ยเป็นคดีฉ้อโกงและพรบเช็ค
อืม อ๋อ
อีกสามคดีคดีเป็นหมิ่นประมาท อ่าคดีสั่งมีมูลไปหนึ่งเรื่องละ
อืม ครับ
ที่ศาลจังหวัดนนทบุรีอันนี้ก็หมิ่นประมาทลูกหมีไปทั้งหมดเอ่อสิบสี่กรัม
อืม
โพสต์สิบสี่ครั้งนะนั้นก็ศาลสั่งมีมูลประทับประฟ้องไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็นัดสอบคำให้การเจ็ดกรกฎาคมเก้าโมงเช้าอันนี้จำเลยต้องประกันตัวนะ
อ๋อ อืม
คดีอาญาแล้วก็วันจันทร์นี้นะพี่ฟ้อง
อันนี้ต้องประกันตัวเหรอเจ็ดกรกฎาคม
อ่าประกัน พี่ฟ้องเขาเป็นจำเลยในคดีหมิ่นประมาทเหมือนกันไต่สวนวันจันทร์นี้สิบหก สิบหกอ่ามิถุนายนวันจันทร์เก้าโมงเช้าที่ศาลอาญากรุงเทพใต้
มันเหมือนกับฟ้องไปฟ้องกันมา
คือเราไม่ได้ฟ้องไปฟ้องกันนะเราไม่ได้ฟ้องแก้เกี้ยวนะแบบนี้คือเราไม่ได้ฟ้องแก้เกี้ยวเรื่อง
เราฟ้องเอาจริงทุกคดี
เราฟ้องเอาจริงเอาจังเพราะว่าเนื่องจากว่าสิ่งที่เขาก็ทำเนี่ยมาหมิ่นประมาทมาละเมิดเราอ่ะคือมันเป็นเรื่องที่มันไม่ถูกต้องไม่เรื่องไม่จริงเรื่องส่วนตัวบ้างเรื่องอะไรที่มันไม่ไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะมามามาโพสต์แล้วก็ใส่ความเราอันนั้นเราต้องใช้สิทธิตามกฎหมายเต็มที่อยู่แล้วแต่ส่วนที่เขาไปแจ้งความแก้เกี้ยวหรือเปล่านั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าซึ่งที่เขามากล่าวหาเราอ่ะหรือไปแจ้งความเราก็สิ่งที่ไม่จริงเหมือนกันเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ในเมื่อคำพิพากษาของศาลชั้นต้นมาเนี่ย เขาต้องการใช้คำพิพากษาอันนี้ไปต่อสู้คดีอาญาจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นผลดีกับเจ้าหนี้ไม่ใช่จำเลยละตอนนี้เพราะว่าเขาคิดว่าในเนี้ยศาลจะพิพากษาว่ายกฟ้องเนื่องจากว่ามีมูลหนี้ผิดกฎหมายอยู่รวมอยู่ด้วยหรืออ้างว่าเป็นสัญญาเป็นโมฆะศาลก็ต้องยกฟ้องเนื่องจากว่ามีหนี้ผิดกฎหมายรวมอยู่แล้วใช่ไหมคะเขาต้องการใช้ประโยชน์กับพิพากษาอันนี้แต่จริงๆแล้วพอศาลพิพากษามามันไม่ใช่แบบนั้นไง
ครับ
กลายเป็นว่าศาลพิพากษามาว่าเป็นหนี้มีอยู่จริง เงินรับไปก่อนหน้านี้จริง
ค่ะ
เป็นการเอ่อเงินได้มาจากการร่วมลงทุนเอ่อเอาเงินไปลงทุนจริง
ครับ
การที่คุณไม่จ่ายต้นทุนและกำไรเขาคืนเนี่ยคุณก็มาตกลงเรื่องเงินต้นกับเขาว่าเหลือเท่าไหร่
ครับ
แล้วก็ที่จะไปลงในสัญญาเงินกู้ ซึ่งอันนี้มันเป็นข้อเท็จจริงหมดเลย อันนั้นก็ถือว่าศาลตัดสินละเอียดมากในประเด็นทุกอย่างเลย แล้วก็มันทำให้ให้เราเจ้าหนี้หมดข้อกล่าวหากรณีที่ว่าเจ้าหนี้ปล่อยดอกเบี้ยผิดกฎหมายอ่าดอกเบี้ยโอ้โหโหดมากปล่อยเงินกู้เก็บดอกเบี้ยรายวันรายเดือนรายวันรายชั่วโมงอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ซึ่งอันเนี้ยมันสามารถที่จะลบข้อกล่าวหาเราได้
อืมแล้วเห็นบอกว่ามีทนายบางคนเขาก็มาให้กำลังใจด้วย
โอ้โหฝ่ายเขาเนาะไม่ใช่ฝ่ายเราฝ่ายเรามีแค่นี้มีแค่สองคน
ครับ ครับ
ไม่มีใครแค่เป็นกำลังใจกันเองแต่เขาสิโอ้โหเนี่ย
แต่ทีมงานเราเยอะ
เออทีมมาเราเยอะ
ทีมงาน
เราเลี้ยงตลอดเลี้ยงฉลองตลอด
กองกองกองเนี้ยกองเนี้ยกองเป็นอัลบั้มเนี่ยซึ่งทนายเขาทั้งนั้นเลยนะเขามาโพสให้กำลังใจโพสแฝะเราบ้างอะไรบ้างสารพัดเนี่ยไม่เป็นไรว่าเราตามตามสบายตามสบาย
อืม อืม เห็นบอกทนายเดชาก็โดนด้วย
โดนโดนแขวะค่ะ
โดนโดนจริงๆเลยทนายเดชาก็โดนโดนเอ่อเขาเรียกอะไรนะโดนเขียนคำดูหมิ่นอะ
อันเนี้ยเขาบอก โดน
ครับ
แรงมาก
อืม
แรงมากๆก็อาจารย์เขาก็เป็นผู้ใหญ่เขา
แล้วทำไงต่อ
จริงๆแล้วอาจารย์เขาไม่ได้ดำเนินคดีใคร
ก็ไม่ได้อยากทำใช่เขาก็ไม่ได้สนใจกับคำพูดของเหมือนเสียงนกเสียงกา
อาจารย์เขาไม่ได้ว่าง อาจารย์เขาไม่ได้ว่างมากไงแต่พอดีพี่พอมีเวลาก็เลยจัดไปหนึ่งดอกหนึ่งคดี
อ๋อดอกไหนฮะดอกอะไร
ใช่
หนึ่งคดี
เรียกค่าเสียหายหนึ่งล้านพี่กุ้งจัดไปหนึ่งดอกดอกใหญ่
หนึ่งบาท ใช่
อ๋อ
เรียกค่า
รวยพี่กุ้งรวยมีเงินวางศาลสองหมื่น
ไม่แต่ได้ข่าวก่อนอันเนี้ยเขาจะฟ้องพี่เรียกที่ยี่สิบล้านบาท
พี่ก็เลยจัดเต็มไปซะ
พี่เขาเขาก็เลยเขาต้องหาเงินมาวางศาลก่อนนะสองแสน
ยังไม่ได้เงิน
ครับ
แต่พี่มีเงินไม่พอพี่มีเงินแค่สองหมื่นพี่เลยวางแค่สองหมื่น
อืมแล้วจัดจัดไปกี่ล้านนะ
หนึ่งล้าน
ล้านหนึ่งล้านเพราะว่าให้
หนึ่งล้านอ๋อแต่เขาเขายี่สิบล้านนะ
ใช่เอาหันหน้ามาหันหน้ามาดีกว่า
เราเอาแค่นั้นแหละ เราเอาแค่นั้นแหละ
เออใช่
ครับแล้วส่วนส่วนลูกหมีเป็นไงฮะหลังหลังจากเนี่ยชนะ
จุกรู ค่ะ ก็หลังจากชนะใช่ไหมคะก็รู้สึกดีใจกับสิ่งที่เราแบบว่า เตรียมความพร้อมมาตลอดนะคะแล้วก็ดีใจที่
ครับครับ
อาจารย์เดชาชมบอกว่าลูกหมีเป็นคนรอบคอบละเอียดเก็บหลักฐานครบถ้วนนะคะ
อืม อืม
จะบอกว่าอะไรรู้ไหม เราอะยังไม่ได้เงินหรอกถามว่าได้เงินหรือยังยังค่ะ
ยังไม่ได้เงินนะ
ยังไม่ได้เงินนะแต่ว่าเราเรากินฉลองทุกวันเลยค่ะเราเราเราดีใจค่ะเราดีใจค่ะ
ค่ะ เราฉลองตลอด เราเราดีใจทุกวันเรามีความสุขทุกวันนะคะก็คือแยกแยะมากกว่าค่ะว่าหนี้ส่วนหนี้การดำเนินชีวิตก็ส่วนดำเนิน
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่แล้วภาษาที่เราใช้เราก็ใช้ภาษาดอกไม้คุยกันนะ
ชีวิตนะคะ
ครับ
ใช่เราไม่ได้มี
เราไม่ได้ภาษาแบบว่า
จริงๆแล้วเราอยากให้จบทั้งหมดไม่ไม่อยากให้มันยืดยาวขนาดนี้นะ
จริงๆอยากจบโอ้โหจริงๆไม่ได้อยากมีเรื่องเลยตั้งแต่มกราเลยค่ะ
โอ้ยจริงๆก็อาจารย์พยายามไกล่เกลี่ยตลอดมาแต่ว่ามันไม่ได้อยู่ที่เราไม่ใช่อยู่ที่เราว่าไม่จบนะเราก็ยินดีที่จะ
อ่าฮะ ใช่
อยู่แล้วแต่ว่าเพียงแต่ว่าก็คู่กรณีเขาไม่ไม่เจรจา
ไม่ไกลไกลเกลี่ยแล้วไม่เจรจาเลยฮะ
ค่ะ ไม่ไม่ไม่เจไม่ไม่ไม่เจรจาแล้วก็เหมือนแบบว่า
เขาบอกว่าลูกหมีไปทำให้เขาเสียชื่อทนายความทำให้เขาเสียชื่อวงตระกูล
คือ ใครจะไปทำได้ล่ะ
อืมเขาบอกว่า
คนที่ทำให้ตัวเองเสียชื่อได้ก็คือตัวเราเองนั่นแหละ
เขาอ้างว่าแบบนั้นอืม
อืมใช่
อยากฝากบอกอะไรไหม
โอ้โหเป็นหนี้มันก็ต้องใช้อ่ะ
เป็นหนี้ใช้
เออจริงๆบอกทุกคนดีกว่าเอางี้บอก
ใช้เถอะค่ะมีเงินไหม
บอกทุกคนดีกว่าบอกทุกคนดีกว่าว่าเป็นหนี้มันต้องใช้นะคะคือกรรมเนี่ยตามทันชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้าพี่มองอย่างนี้นะพี่ไม่ได้มองมองเรื่องถึงเรื่องกฎหมายนะรอถึงเรื่องเวรกรรมจริงๆมันมีจริงนะ
ครับ อืม อืม
ทุกอย่างเลยไม่เห็นเหรอสิบสองล้านบาทมาจากไหนอยู่ๆก็โผล่มา
ค่ะ ค่ะ
ใช่
อืม
อืม
ไหมเงินทิ้งอ่ะทิ้งในกองขยะเห็นไหมอันนี้ก็เหมือนกันที่มองว่ากรรมมันตามทำอะไรไว้น่าจะย่อมได้แบบนั้นแหละ
อืม ค่ะ
แล้วคดีอื่นจะตามมาจบกันไหมฮะ
ก็เอ่อตอนนี้อีกคดีหนึ่งนะคะที่ศาลรับฟ้องแล้วก็คือคดีหมิ่นประมาทอย่างยกตัวอย่างคดีนี้ค่ะศาลน่ะท่านรับฟ้องแล้วก็คำพิพากษาที่ออกมา
ครับ ครับ อืม ครับ
เขาหมิ่นประมาทเราครบองค์ประกอบเลยนะคะ
ครับ
ทั้งเขียนว่า
หันหน้ามาทางนี้เลย
นะคะเขียนว่าเขียนดูหมิ่นสิบสี่ข้อความอย่างเงี้ยค่ะใส่เพลงเหมือนเพลงแบบด่าเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็เอ่อทำให้เราเสียหายอะไรนะแสงกาอะไรอะ
เพลงอะไรนะ เพลงอะไรนะ ไม่ไม่เพลงอะไรเพลงอะไรที่เขาใส่
ครับไม่เป็นไร
ไม่อันนั้นมันมีอีกเพลงหนึ่งพี่อองขอบคุณค่ะ
ไม่ไม่อีกเพลงหนึ่ง ไม่อีกเพลงหนึ่งสันดานอะไรอะ
เออสันดานอะไรอ่ะ
สันดานอะไรอะ
อืมไม่เป็นไรครับไม่ต้อง
มันเป็นนิสัยหรือสันดาน
เออ อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
ใช่เพลงนี้
อืม
ที่เขามีน้ำมันแล้วก็ใส่คำเอ่อแคปชั่นเพลงมามันเป็นนิสัยหรือสันดาน
ค่ะอย่างเงี้ยค่ะเราก็เราก็ชนะคดีความเรื่องหมิ่นประมาทเพราะว่าการที่มาว่าคนอื่นเนี่ยแล้วมันไม่ได้เป็นความจริงเนี่ย
ครับ ครับ
มันไม่สมควรว่าเราไม่สามารถว่าใครได้เลยอ่ะ
อืม
แต่เขามีความกล้าแล้วก็มีความมั่นใจในการว่าคนอื่น
เขามีความเชื่อว่าเป็นแบบนั้น
ใช่ เราก็เลยคิดว่าเราก็ต้องกระทำ อย่างใดอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยแหละค่ะฟ้องศาลเอาความยุติธรรมกลับมาก็เราก็ได้ ศาลก็ประทับตารับฟ้องก็รออีกสองคดีเรื่องของหมิ่นประมาทนะคะ
ซึ่งเราไม่ได้ฟ้องแก้เกี้ยวนะเราฟ้องจริงจัง
ใช่ เราฟ้องจริงจังค่ะ
เพราะว่าเราใช้สิทธิตามกฎหมาย
รอรอวันรอวันที่สิบเจ็ดมีนามิถุนาดีกว่า
เพราะว่าทุกคนทุกคนก็ใช้สิทธิตามกฎหมาย
วันที่สิบเจ็ดมิถุนาไปทำอะไร
สิบสิบเจ็ดมิถุนาฟัง
นี่โทษนะ วันอังคารนี้จะ coming soon นะ
อังคาร นี้ค่ะ
coming soon ค่ะ
คดีฉ้อโกงเนี่ยรอคำพิพากษาดีกว่าอันเนี้ย
อ๋อ
เราคำสั่งคำสั่งเรียกว่าคำสั่งศาล
ก็คดีใหญ่ คำคำสั่งศาลเพราะว่ามันเป็นคดีอาญา
เป็นพรบเช็คด้วยเราฟ้องพรบเช็ค
อ่าใช่
คิดว่าเป็นเรื่องดีไหมฮะ
ฟ้อง
ดีดีคะ
ดีไหม
คิดว่าดีค่ะอ่า
ดีสิคะ เพราะว่าเราก็ยืนยันเสมอว่าการกระทำของเราตั้งแต่ต้นเนี่ยเราลงทุนทำธุรกิจเพื่อเราจะต้องทำมาหากินดูแลครอบครัวถูกไหมคะเราก็ลงทุนไป
อืม
แต่เหมือนกับง่ายๆเลยค่ะเราลงทุนผิดคนไง
ครับ
ผิดคนแล้วเราก็โดนเหมือน เอ่อก็คือต้องจะบอกว่าฉ้อโกงแล้วเราก็ไม่ได้เงินของเราคืนมันเรื่องมันมีแค่นี้เลย
อืมอืม
แล้วการที่คนเราผิดแล้วไม่ยอมรับผิดเนี่ยมันก็เลยเถิดไงคะ จนทุกวันนี้เขาก็ยังไม่ยอมรับผิดอีกอืมอะไรทำนองนั้นนะคะ
โอเค
มันก็เลยต้องดูกันต่อไปว่าจุดจบของชีวิตจะเป็นยังไง
ได้
ครับโอเคครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
โอเคขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่บัญชาขอบคุณค่ะ
เอ่อเดี๋ยวแชร์ยังเดี๋ยวเดี๋ยวแชร์ยัง แชร์ดิคะอันนี้มีไลฟ์อยู่ด้วย
พี่อ่องขอบคุณมากพี่อ่องขอบคุณมากๆเลย
อันนี้หันหน้ากล้องมาป่ะหรือว่าจะได้เห็น
อันนี้เมื่อกี้นักข่าว
อันนี้
บี ซี ซี เนาะถูกไหมอ่าเมื่อกี้น่าจะมีสี่สิบช่องเลยนะ
เราจะไลฟ์ต่อ ใช่มัน
ถึงถึงไหมพี่บัญชาเมื่อกี้กี่ช่อง
เยอะเยอะเยอะอยู่
นะ
เมื่อกี้มีกี่ช่องประมาณ
เยอะนะ
ประมาณ
สิบกว่านะ
เดี๋ยว
มันมีของพวกยูทูบพวกโซเชียลอะไรเงี้ยเยอะนะ
หน้าจอ
สิบห้าช่องเหรอสิบห้า
ยี่สิบนะถ้าโซเชียลด้วยนะ
เมื่อกี้บอกคนดูงง คืออย่างนี้ค่ะโอเคเริ่มต้นใหม่นะเริ่มต้นใหม่นะจ๊ะอ่ะเมื่อวันนี้ตอนช่วงบ่ายสองเราแถลงข่าวนะเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าลูกหมีไปฟ้องลูกหนี้เนี่ยเรื่องผิดสัญญาเงินกู้นะคะแล้วเมื่อวานศาลก็ตัดสินมาแล้วนะคะวันที่สิบสองมิถุนายนนะคะศาลตัดสินมาพิพากษาให้จำเลยหรือลูกหนี้ชดใช้เงินกับลูกหมีนะคะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเป็นขั้นเป็นตอนว่าเป็นยังไงบ้างซึ่งตอนที่ทางโจทก์เนี่ยลูกหมีโจทก์เนี่ยฟ้องจำเลยในคดีนี้นะคะเป็นเรื่องผิดสัญญาเงินกู้สองล้านบาทแล้วก็ในสัญญาเงินกู้ระบุว่ามีดอกเบี้ยร้อยละสิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะคะซึ่งหลังจากนั้นแล้วเนี่ยทางจำเลยก็ต่อสู้ว่าโจทก์เนี่ยให้จำเลยเซ็นเอกสารปลอมเซ็นเอกสารเปล่าเป็นเอกสารเซ็นเอกสารเปล่าและหนี้สองล้านบาทในสัญญาเงินกู้นั้นเนี่ยมีดอกเบี้ยผิดกฎหมายรวมอยู่ด้วยซึ่งลูกหนี้เขาต่อสู้มาแบบนี้นะคะต่อสู้แบบนี้หลังจากนั้นเนี่ยก็อ้างว่า เซ็นสัญญาเซ็นกระดาษเปล่าสัญญาปลอมอ่านะคะแล้วประเด็นนี้เขาก็ต่อสู้มาหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย จะเราจบไหม <laughs> จบค่ะจบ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 นะรอต่อไปจบแน่นอนนะหลังจากจำเลยต่อสู้มาก็มีการสืบพยานในศาลนะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยซึ่งขณะที่ศาลก็ วินิจฉัยจากพยานหลักฐานของโจทก์แล้วเนี่ยนะตามหลักฐานการกู้ยืมเงินสองล้านบาทเนี่ยซึ่งอันนี้ศาลวินิจฉัยว่าก่อนที่จะมาการเขียนสัญญาเงินกู้สองล้านบาทเนี่ยโจทก์จำเลยเนี่ยจำเลยมีการชักชวนโจทก์ที่ลงทุนขายสินค้าต่างๆลงทุนกันไปเมื่อได้เมื่อขายสินค้าได้ก็โจทก์จำเลยก็จะคืนเงินต้นพร้อมกำไรให้กับโจทก์นะคะเป็นลักษณะการร่วมลงทุนกันเมื่อถึงกำหนดปุ๊บเนี่ยเมื่อจำเลยไม่คืนเงินต้นพร้อมกำไรให้กับโจทก์นะคะ หลังก็เงินที่เป็นที่มาว่าหลังจากที่จ่ายเงินกันไม่ได้ ก็เป็นที่มาสู่ยอดหนี้ทั้งหมดสองล้านบาทเนี่ยมาทำสัญญาเงินกู้กันสองล้านบาทศาลวินิจฉัยว่าก่อนทำสัญญาเนี่ยมีการพูดคุยตัวเลขกันแล้วว่าเป็นสองล้านบาทและมีการ จำเลยได้นำเช็คมาให้โจทก์แล้วสองล้านบาทโจทก์จึงได้เขียนเช็คเนี่ยลงในสัญญาเงินกู้สองล้านบาทนะคะ พอเขียนเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยโจทก์ก็ได้ถ่ายภาพไว้หนึ่งครั้งเป็นหลักฐานว่าเอกสารเนี่ยไม่ได้เป็นเอกสารเปล่านะเป็นเอกสารที่มีสัญญาเงินกู้เขียนข้อความสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วโจทก์ก็มีการถ่ายรูปไว้หนึ่งครั้งหลังจากถ่ายรูปปุ๊บเรียบร้อยแล้วยังไม่มีการเซ็นสัญญานะคะโจทก์ก็ได้นำเอกสารเนี่ยใส่ซองจดหมายให้ messenger ของจำเลยเอาให้จำเลยเซ็นลงนามก่อนคนแรกในสัญญาเงินกู้สัญญาเงินกู้นั้นมีข้อความครบถ้วนสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วอยู่นะจำเลยก็เซ็นมาหนึ่งแก๊งแล้วก็เอากลับมาให้โจทก์นะโจทก์ก็นั่งรออยู่นะคะแล้วก็โจทก์ก็ได้ลงนามใน ระหว่างที่เอาสัญญาเงินกู้กลับมาที่มีลายเซ็นของลูกหนี้คนเดียวเนี่ย โจทก์ก็ได้ถ่ายรูปอีกหนึ่งครั้งเป็นหลักฐานไว้หนึ่งครั้งครั้งที่สองต่อมาโจทก์ก็ลงลายมือชื่อพร้อมกับพยานนะคะแล้วก็ถ่ายรูปไปอีกหนึ่งครั้งแก๊งนะคะแล้วก็ส่งสัญญาเนี่ยไปให้กับจำเลยเก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะพี่จำเลย ตอบกลับมาว่าโอเคซึ่งว่าไม่ได้โต้แย้งเลยว่าเอ้ยในสัญญาเนี่ยมันมันไม่มีมูลหนี้จริงนะไม่ได้โต้แย้งเรื่องเงินนะว่า มันใช่ว่าถูกต้องหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะคะซึ่งศาลก็มองว่าการทำสัญญาเนี่ยเป็นขั้นเป็นตอนมีการกรอกตัวเลขหรือกรอกข้อความในสัญญาไว้เรียบร้อยแล้วก่อนที่ทางจำเลยเนี่ยจะเซ็นสัญญาหรือจะเซ็นมือลายมือลงในสัญญาเงินกู้นะคะเพราะฉะนั้นสัญญานี้ศาลวินิจฉัยว่าไม่ใช่สัญญาปลอมไม่ใช่สัญญาเงินกู้ปลอมนะคะประกอบกับจำเลยเป็นคนที่มีความรู้เป็นผู้ที่มีความรู้นะง่ายๆว่าเป็นผู้ที่มีความรู้และแล้วก็มีประสบการณ์ในชีวิตมากพอแน่ศาลวินิจฉัยดีมากมีประสบการณ์ในชีวิตมากพออีกอย่างหนึ่งเป็นและก็ ในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ยจำเลยได้รับตำแหน่งรองนางสาวไทยประกอบอาชีพนักแสดงมานานหลายปีย่อมเข้าใจรู้ถึงผลการทำสัญญาพอสมควรนะง่ายๆว่าศาลจะบอกว่าไม่ได้โง่เออประมาณนั้นศาลบอกว่าจำเลยไม่ได้โง่เป็นคนที่มีความรู้นะถ้าลงมือในลงลายมือชื่อในสัญญาปุ๊บเนี่ยมีผลผูกพันทันทีอันนี้ศาลวินิจฉัยแบบนี้ว่าจำเลยไม่ได้โง่นะจำเลยมีคนที่มีความรู้ความสามารถนะและเป็นนักแสดงมานานนะเป็นนางงามด้วยนะและอย่างหนึ่งคือข้อความในสัญญาเนี่ยเป็นข้อความภาษาง่ายๆเข้าใจง่ายไม่มีความสลับซับซ้อนวินยูชนหรือคนทั่วไปอ่านก็เข้าใจได้ว่าถ้าลงมือในสัญญาเงินกู้เมื่อไหร่แล้วเนี่ยต้องมีผลผูกพันในทันทีนะคะเพราะฉะนั้นศาลก็บอกว่าสัญญาเนี่ยเป็นข้อความง่ายๆนะคะแล้วก็ มีคนอื่นหรือคนทั่วไปอ่านแล้วเข้าใจได้นะคะคือไม่ต้องมาแปลภาษาไม่ต้องแปลไทยเป็นไทยอ่ะไม่มีความสลับซับซ้อนเลยเป็นภาษาง่ายๆอ่านปุ๊บรู้ปั๊บเลยเนี่ยฉันเซ็นไปปุ๊บเนี่ยฉันต้องเป็นหนี้สองล้านแน่นอนอย่างเงี้ยศาลวินิจฉัยง่ายๆแบบนี้เลยบอกว่าถ้าลงในมือชื่อปุ๊บเนี่ยผูกพันทันทีอ่ะปรากฏว่าจำเลยก็เซ็นในสัญญาลงไปโดยที่ไม่มีปฏิเสธไม่มีการโต้แย้งเลยนะคะศาลก็วินิจฉัยว่าไม่เป็นสัญญาปลอมนะคะต่อมา ถ้าเกิดสมมติว่าถ้าจำเลยบอกว่าสัญญาไม่ถูกต้องตรงไหนจำเลยปฏิเสธว่า นี่ในสัญญาไม่ถูกต้องเนี่ยนะคะจำเลยก็สามารถนำพยานบุคคลมาต่อสู้ได้นะถึงแม้ว่า มันเสียงดังอ่ะนั่นอ่ะ อ๋อเหรอ ก็เพราะฉะนั้นก็คือก็ว่าสามารถที่จะเอาพยานบุคคลเนี่ยมาสู้หักล้างได้นะคะแต่พยานแต่จำเลยก็ไม่ได้นำพยานบุคคลมาสู้หักล้างประเด็นนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่มีประเด็นก็ไม่ใช่เอกสารปลอมนะคะจำเลยสามารถหาพยานหลักฐานมาต่อสู้ได้แต่พยานจำเลยไม่เอามาเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นสัญญาปลอมเพราะฉะนั้นศาลก็เชื่อว่าหลักฐานสัญญาเงินกู้ที่ระบุเงินสองล้านบาทเนี่ยจำเลยได้รับเงินไปก่อนหน้านี้แล้วสองล้านบาทเนี่ยนะคะแล้วก็จะชำระให้โจทก์คือในภายในวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองห้าหกเจ็ดเนี่ย ก็ ฟังได้ว่าจำเลยเป็นหนี้โจทก์จริงคือสองล้านบาทนะคะจำเลยเป็นหนี้โจทก์จริงคือสองล้านบาทนะคะแต่ต่อมาหลังจากทำสัญญาเงินกู้ไปแล้วที่สองมีนาคมสองห้าหกเจ็ดเนี่ยจำเลยได้จ่ายเงินให้กับโจทก์มาอีกห้าครั้งรวมเป็นเงินแล้วประมาณ สองแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ ก็ชำระมาอีกประมาณห้าครั้งจ่ายเงินประมาณ สองแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาทเนี่ยก็เอาไปหักจากสองล้านมันก็เลยเหลือยอดทั้งหมด หนึ่งล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะก็ตามนั้นเลยค่ะก็คือง่ายๆว่ายอดที่เขาชำระมาก่อนที่จะทำสัญญาเงินกู้เนี่ยอันนั้นไม่ได้นำมาหักลบเลยไม่ได้ไม่ได้มาหักจากยอดสองล้านบาทไม่ได้หายไปไหนนะคะที่ยอดมันหายไปหายจากยอดที่เขาจ่ายมาหลังทำสัญญาเงินกู้เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นศาลก็บอกว่าจำเลยก็พิพากษาให้จำเลยใช้หนี้โจทก์เนี่ยจำนวนเงิน หนึ่งล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทพร้อมดอกเบี้ยร้อยละสิบห้าต่อปีของเงินของเงินต้นดังกล่าวนับตั้งแต่วันที่สองมีนาคมสองห้าหกเจ็ดเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระให้กับโจทก์เสร็จสิ้นนะคะอันนี้ก็ง่ายๆว่าตอนนั้นที่ศาลพิพากษามาเนี่ย หนึ่งล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทรวมดอกเบี้ยถึงปัจจุบันเนี่ยมันปีปีกว่าก็คือสิบห้าเดือนปีหนึ่งปีกับสามเดือนเนี่ยเป็นดอกเบี้ยอีกประมาณ ทั้งหมดเนี่ยดอกเบี้ยรวมแล้วเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยประมาณ สองรวมแล้วเงินต้นล้านเจ็ดกับดอกเบี้ยอีกส่วนหนึ่งประมาณสองล้านหกหมื่นห้าพันหกสิบสองบาทโดยประมาณนะอันนี้ยังไม่ถึงวันนี้นะรวมแค่ถึงต้นเดือนแค่นั้นเองยังไม่ถึงวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย จนถึงปัจจุบันนี่มันจะถึงประมาณสองล้านกว่านะคะแล้วก็มีค่าทนายความอีก สามพัน บาท สามพัน บาทนี่คือศาลสั่งให้นะคะไม่ใช่ให้จ่ายศาลสั่งให้ค่า สามพัน บาทพร้อมกับค่าลิสาธรรมเนียมแทนโจทย์ก็คือโจทย์วางไว้สี่หมื่นก็ต้องจ่ายนะก็ต้องไปเช็คที่ศาลว่าศาลหักไว้เท่าไหร่นะคะประมาณนั้นค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือง่ายๆว่า ไม่ต้องสงสัยนะคะลูกหนี้ก็ไม่ต้องดีใจว่ายอดหายไปไหนนะคะเพราะคุณชำระหนี้มาแล้วบางส่วนนะคะเพราะฉะนั้นหนี้จริงๆก็คือตามสัญญาเงินกู้ก็สองล้านบาทนั่นแหละค่ะนะไม่ได้ไปไหนเนาะ อ่านั่นแหละต้องเข้าใจเพราะว่าเขาหลายคนก็ไปโพสต์อ่าง่ายๆว่าฝ่าย จำเลยก็ไปโพสต์นู่นโพสต์นี่โพสต์นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะต่อมาประเด็นอีกเรื่องหนึ่งเรื่องเช็ค ไปไหนอะ มด ฮะ เอาตรงนี้ใช่ไหมจะได้ย้ายจะได้ย้ายเอาไปไหน อ่า
ครับ
อ๋อ เรื่องไหนแล้วเรื่องนี้ใครคุยอยู่
บ้านเนี่ย
เรื่องนี้ใครคุย เดี๋ยวแป๊บนึงเรื่องนี้ใครคุยอยู่
ไม่รู้ใครคุยอ่ะ
มดมดใครคุยอยู่
พี่แล้วใครคุยอ่ะ
มดใครคุยอยู่ฝั่งนู้นอะ ฝั่งนู้นอะ
ไม่ทราบ
รออยู่ใช่ป่ะ
เพจ
อ๋อโอเคโอเคโอเคอ่ะต่อค่ะต่อ วันนี้มีงานเยอะมาก จะบอกว่าเคสเยอะมากวันนี้ฝั่งนู้นเนี่ยมีชาวบ้านมาอีกสามสิบคนนะคะสามสิบคนมาร้องเรียนเรื่องการที่ปลูกบ้านอ่ะแล้วก็บ้านทรุดบ้านอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะฝั่งนู้นเดี๋ยวเราเอาเรื่องนี้ก่อนอ่ะต่อมาประเด็นต่อมา ซึ่งอีกประเด็นหนึ่งลูกหนี้อ่ะเขาสู้เข้ามาฟ้องแย้งเข้ามาในคดีบอกว่าขอเช็คคืนที่เขาจ่ายมาทั้งหมดเก้าฉบับเนี่ยตามต้นขั้วเช็คนะอันนี้เช็คอะอยู่กับเจ้าหนี้มันไม่ได้ครบแต่ตามต้นขั้วเช็คเนี่ยเขาจ่ายให้กับเจ้าหนี้มาทั้งหมดเก้าฉบับนะคะศาลวินิจฉัยเขาขอคืนเช็คทั้งหมดเก้าฉบับก็คือทั้งหมดเก้าฉบับเนี้ยเช็คที่อยู่กับจำโจทก์ทั้งหมดเนี่ยเขาขอคืนฟ้องแย้งเข้ามาขอคืน นะคะเพราะฉะนั้นศาลวินิจฉัยว่าถ้าหากจำเลยไม่มีมูลหนี้ต่อโจทก์แล้วเนี่ยจำเลยไม่มีความจำเป็นต้องสั่งจ่ายเช็คให้กับโจทก์หลายฉบับนะคะเชื่อว่าการที่จำเลยสั่งเช็คให้กับโจทก์หลายฉบับนั้นนะเป็นการชำระหนี้ในมูลหนี้อย่างใดอย่างหนึ่งกับโจทก์ แยกต่างหากจากสัญญาเงินกู้ก็แสดงว่าเช็คที่เหลืออยู่กับโจทก์นั้นน่ะนะคะมันเป็นหนี้อีกส่วนอื่นซึ่งไม่เกี่ยวกับสัญญาเงินกู้ฉบับนี้เพราะสัญญาเงินกู้ฉบับนี้มันมีเช็คอยู่หนึ่งฉบับแล้วก็มีการฟ้องศาลแล้วด้วยแต่เช็คฉบับอื่นๆที่เขาจ่ายมาตามต้นขั้วเก้าฉบับนั้นเนี่ย โจทก์ไม่ได้ฟ้องศาลนะคะแล้วก็เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่ จำเลยจ่ายเช็คให้กับโจทก์หลายฉบับนั้นเนี่ยนะก็ต้องเชื่อว่ามีมูลหนี้กันจริงแล้วในเมื่อโจทก์ยังไม่ได้รับชำระหนี้กับจำเลยนะคะ โจทก์ก็ไม่จำเป็นต้องคืนนะจะไม่ต้องคืนเช็คกับจำเลยแต่อย่างใดโจทก์มีสิทธิ์ยึดหน่วงเช็คไว้จนกว่าจะชำระหนี้ตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราสองสี่หนึ่ง สองสี่สี่เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่โจทก์เป็นผู้ครอบครองเช็คมีหนี้อันเป็นที่คุณประโยชน์แก่ตนก็คือแก่โจทก์ง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นโจทก์ต้องเป็นต้องคืนก็ไม่จำเป็นต้องคืนเช็คไงเพราะว่าถ้าไม่เป็นหนี้ต้องจ่ายเช็คไหม ต้องจ่ายไหมถ้าไม่เป็นหนี้อ่ะ ไม่ต้องจ่ายเออศาลก็เลยมองว่าการที่จ่ายเช็คมาเพราะว่าแต่ว่าเป็นหนี้จริงอ่าเป็นหนี้กันจริงนะเพราะฉะนั้นประเด็นที่เขาฟ้อง เอ่อแสดงว่าตามที่เขาฟ้องมาเนี่ยนะตามที่ศาลยกฟ้องแย้งแล้วก็ ส่วนนี้เนี่ยนะคะให้ยกฟ้องจำเลยเสร็จแล้วดีค่ะกลับแล้วเหรอ ไม่รอกินข้าวด้วยกันอ๋อเหรอ โอเคโอเคนั่นแหละ นะก็เพราะฉะนั้นก็คือประเด็นนี้นะคะง่ายๆก็ยกฟ้องประเด็นที่เขาฟ้องแย้งเข้ามาขอเช็คคืนนะคะแล้วก็ชดใช้เป็นหนี้จริงสองล้านบาทแต่ จ่ายไปแล้วบางส่วน นะคะแล้วก็เท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นยอดที่มันหายไปก็ไม่ใช่นะไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้มีหนี้ผิดกฎหมายเท่านั้นเองก็จบจบข่าวสรุปว่าจบข่าวนะคะการที่ลูกหนี้จะไปโพสต์อะไรตอบโต้อะไรมาก็เรื่องของลูกหนี้ไปนะคะก็แถลงให้เข้าใจตามนี้นะคะเท่านี้จริงๆเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่แบบ สลับซับซ้อนมากจ้ะนี่กว่าจะพูดจบนี่นะ หลายรอบมากเลยเพราะว่าเราแข่งกันเนี่ยวันนี้เราเราช่วงเราแถลงข่าว มันวันนี้นักข่าวมาเยอะ เป็นคดีที่ค่อนข้างที่จะสนใจเยอะมาก เพราะว่า เป็นคดีที่แบบเขาเรียกว่าอะไรมหากาพย์เลย ตั้งแต่ต่อต่อเนื่องแต่ตั้งแต่ต่อเนื่องแต่ตอนคดีตอนนั้นทำคดีอากูใช่ไหมอากูนี่คือมหากาพย์รอบนึงแล้วเรื่องที่ว่าอากูพอจบอากูก็มาคดีลูกหมีเนี่ยปีกว่าแล้วเนาะ ปีปีตั้งแต่ ปีกว่าปีครึ่งไหมเพราะว่าตอนที่เราฟ้องมาจนศาลพิพากษามาก็ปีก็สิบห้าเดือนแล้วอ่ะก็จะปีครึ่งแล้วอ่ะตั้งแต่